โอ้โหโคตรลื่นเป็นยังไงชอบกันนะดีเฮ้ย
เอาละครับทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะทำไมถึงมาเปิดคลิปตรงนี้ ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมล่ะผมก็งงเหมือนกันนะไม่งงนะซองไม่งงโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะมีอะไรให้ทุกคนดูกันบ้างเลยอันดับแรกก็ต้องบอกเลยเครดิตของคนนี้นะครับผม FF Park Park Circle C K อะไรเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของไฟล์ตัวนี้กันเลยดีกว่าว่าเขาจะบอกว่าอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขาเขียนมายังไงกันบ้างเนาะนี่ก็จะเป็นคำที่เขาบอกมานะครับนี่ก็จะเป็นแบบทั้งหมดนี้เลยเดี๋ยวเราเอาไปแปลกันเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรกันบ้างเนาะเอาละหลังจากที่เราแปลเสร็จก็จะมีอันที่ขึ้นมาเลยนะครับเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็แปลกันเลยดีกว่าข้อมูลไฟล์เกมบีบอัดแบบเต็ม 92% ลบข้อมูลบางส่วนพื้นหลังการเข้าสู่ระบบดั้งเดิมและล็อบบี้สีเทาตัวละครยังใช้ได้แบบเต็มๆกิจกรรมยังสามารถเข้าถึงได้โดยสมบูรณ์ปรับปรุง network booster unlock frame rate แรม1กิก2กิก3กิกเล่นลื่นเปิดไมค์เบาการเพิ่มประสิทธิภาพเวอร์ชัน 1.62.6 ก็คือเวอร์ชันล่าสุดนั่นเองนะครับผมแล้วก็คำแนะนำสำหรับมือถือปรับหน้าจอให้เรียบ 80% แรม1กิกถึง 1.5 กิกอันนี้ก็คือเหมือนเขาแนะนำนั่นแหละนะครับผมแบบว่าอันไหนลื่นอันไหนไม่ลื่นอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ไฟล์กันเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรกันบ้างแม่งมีทั้งหมด3ไฟล์เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นไฟล์ของเขานะครับที่เขาให้มานะครับจะมีทั้งหมด3ไฟล์เลยนะครับโคตรเยอะเลยสำหรับช่องนี้นะครับ 70,000 sub เชื่อถือได้แน่นอนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าไฟล์ตัวแรกนะครับเป็นแบบว่าไม่ลบ skin แล้วก็ไม่ลบ background นะครับผมอันที่2ก็คือลบ skin ไม่ลบ skin แล้วก็ลบ background แล้วก็อันที่3ก็คือลบ skin แล้วก็ลบ background ไปด้วยนะครับผมโอเคอาจจะเข้าใจกันแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปของเขาสักนิดละกันเนาะว่ามันลื่นหรือเปล่าอะไรยังไงเนาะป่ะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะลื่นอะไรสักขนาดไหนหรือเปล่า แค่นี้ละกันเดี๋ยวเราให้ดูแค่นี้ละกันเดี๋ยวมาดูเยอะมันก็ไม่ใช่หรอกนะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเนาะป่ะเอาละฮะตอนนี้เราก็แบบว่าเข้ามาภายในเกมแล้วนะผมก็ลงไฟล์แบบว่าลบชุดแล้วก็ลบ background ไปแล้วนะครับก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยเนาะข้างๆมันก็จะเป็นชุด bot อย่างนี้เลยแล้วมาดูอะไรว่ามันลบอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาดูเลยครับคอลเลคชันแล้วก็มาที่ airboard นะครับ airboard ก็จะลบแบบ เป็นสีขาวแบบนี้เลยแล้วก็ลบชูชีพของเราก็จะลบออกไปแบบนี้เลยแล้วก็พื้นหลังแบบนี้แล้วก็รูปเฮ้ย ก็เป็น character ของช่องเราเองเนาะแบบนี้รูปอะเนาะทางส่วนของอาวุธของเราก็ไม่มีอันไหนลบเลยนะครับก็ต้องโหลดเราโหลดลงเองเลยนะครับผมก็3ไฟล์เลยนะก็ไม่ได้ลบเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันทางในเกมกันเลยดีกว่าว่ามันจะลื่นสักขนาดไหนนะโอเคเลยเรียกไปเลยดีกว่าก่อนจะไปก็แนะนำว่าไม่ต้องโหลดพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะทำให้พื้นที่เราเยอะแล้วก็จะ lag ด้วยนะโอเคแล้วก็โหลดแค่ชุดที่เราจะใส่ก็พอนะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยดีกว่าเอาแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเล่นแล้วนะครับก็จะเป็นแบบไอ้โง่ๆแบบนี้เลยชุดโง่ๆอย่างนี้เลยก็จะไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเผยว่าลื่นไหมก็ถามว่าลื่นก็ลื่นนะครับผมมันก็ลื่นทุกไฟล์แล้วก็ไฟล์2นาทีมันก็ลื่นทุกไฟล์อยู่แล้วครับโทษทีนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในเกมนะครับก็จะแบบว่าลื่นๆระยะไกลเห็นว่ามันจะลบแบบระยะไกลแบบนั้นแหละผมชอบไฟล์แบบนี้แหละที่มันแบบลบระยะไกลอย่างเงี้ยมันโคตรลื่นเลยนี่ เป็นยังไง FPS นี้ก็ไม่ได้เปิดให้ดูนะครับว่า FPS มันเท่าไหร่แต่ว่าก็ลื่นจริงๆนะครับสำหรับไฟล์ตัวนี้มันโคตรลื่นอ่ะใครแบบอยากโหลดก็ไปโหลดใช้กันได้เลยโอเคหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับไฟล์ในเกมเดี๋ยวเรามาวิ่งถามแล้วจะไปโอ้โหโคตรลื่นเป็นยังไงชอบกันนะดีเฮ้ยทำไมจะลื่นอะไรขนาดนี้นะมันก็ไม่ใช่แล้วนะ เหมือนแบบใช้ iPhone อะไรอย่างงี้อยู่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอุ้ยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครแบบชอบแบบความลื่นแบบนี้ก็กดไลค์เลยเดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อแน่นอนนะโอเคปะเอาละเดี๋ยวเราไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่าอันดับแรกก็ต้องไปโหลดไฟล์มาก่อนนะครับพอโหลดเสร็จแล้วก็มาที่ดาวน์โหลดเลยก็จะโหลดมาแค่ไฟล์ตัวเดียวนะครับผมอันนี้ผมก็คือโหลดมาทดลองให้ดูนะครับผมทั้ง3ไฟล์เลยเดี๋ยวเรามาลงแบบทดสอบให้ดูเลยกันว่าคือลงแบบ skin แล้วกันเนาะอันแรกเลยครับก็จะได้ไฟล์ตัวนี้แตกออกมาแล้วกดเข้าไปหนึ่งทีก็จะเจอไฟล์ content อะไรเนี่ยแหละกดค้างไปเลยแล้วก็กดตัดไปแล้วกดกลับมากดกลับไปที่ Android Data แล้วก็ไปที่เกม Free Fire แล้วก็ไฟล์แล้วก็วางไปเลยจะเจอไอ้เหมือนที่เหมือนเมื่อกี้ไงแล้วกดวางไปเลยครับแล้วกด Apply ตัวไฟล์ตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับผมปึ๊บแล้วกด Replace ไปแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับวิธีลงนะคะชอบแบบนี้ก็กดไลค์กดติดตามไว้เลยคลิปหน้ามาแน่นอนนะครับผมโอเคบ๊ายบาย